ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ล้อมรอบด้วยทุ่งนาสีเขียว มีชายหนุ่มชื่อภพ ชายวัย 28 ปีที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในฟาร์มที่เขาสร้างขึ้นเอง ชีวิตประจำวันของเขาหมุนรอบการเลี้ยงสัตว์ในฟาร์มทั้งไก่ เป็ดและหมู ภพเป็นคนรักสัตว์และมองว่าสัตว์เหล่านี้ไม่ใช่แค่ทรัพย์สิน แต่เป็นเหมือนเพื่อนร่วมชีวิตของเขา เช้าวันหนึ่ง แสงแดดยามเช้าส่องลงมาทาบทุ่งหญ้า ภพเดินถือถังอาหารไปยังคอกสัตว์ เสียงเป็ดร้องขานรับการมาของเขา ไก่วิ่งกรูกันมาใกล้รั้ว หมูตัวอ้วนพีในคอกกระดิกหางอย่างอารมณ์ดี วันนี้จะได้กินข้าวโพดหวานๆที่เจ้าของไร่ให้มาเลยนะ เขาพูดกับเหล่าสัตว์เหมือนมันเข้าใจเขา ในขณะที่เขากำลังให้อาหารไก่ เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง นายดูมีความสุขกับชีวิตแบบนี้จังนะ ภพหันไปพบกับหญิงสาวในชุดกระโปรงยาวสีขาว ใบหน้าของเธออ่อนโยน และเต็มไปด้วยรอยยิ้ม อ้าว คุณมาได้ยังไงครับ เขาถามอย่างแปลกใจ ฉันผ่านมาทางนี้บ่อยๆ และเห็นคุณดูมีความสุขกับฟาร์มนี้ เลยอยากมาทำความรู้จัก ฉันชื่อ ลิน จากวันนั้น ชีวิตในฟาร์มของภพที่เคยเงียบสงบก็เริ่มเปลี่ยนไป ลินมักจะมาช่วยเขาดูแลสัตว์ และเรียนรู้วิถีชีวิตในฟาร์ม ทั้งคู่ค่อยๆ สนิทสนมกันมากขึ้น เรื่องราวดำเนินไปพร้อมกับความผูกพันระหว่างภพกับลิน และความสุขเรียบง่ายในฟาร์มเล็กๆ แห่งนี้ ทั้งสองต่างช่วยกันสร้างความฝันใหม่ที่มากกว่าการเลี้ยงสัตว์ นั่นคือการสร้างฟาร์มที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา และแบ่งปันความสุขให้คนในหมู่บ้าน